ยอ ยอเธออยู่บ่ อยู่อยู่ไปใส่มาใส่คือมาฮอดพี่เพื่อน มาหาเธอนี่ล่ะ คิดฮอดเลยมาหา อยากมาเม้ามอยกับเธอนั่นนะ โอ้ยหาเธอเอ้ย มีหยังเว้ามา นานๆอยากรู้ละสิ เว้าดีบ่น้อ เว้าดีบ่ แน่ๆอย่าเว้าเล่นเด้อ คนยังถ่าฟังอยู่ กำลังเหงาปากแหม โอ๊ย เว้าเล่นซื่อๆ มาหาก็อยากมาเม้ามอยนี่แหละเธอ เรื่องหยังเรื่องหยังว่ามา ก็เรื่องผู้บ่าวนั่นล่ะ อ้ายกายหั้นเด้ จำบ่ได้ติ เอ้า อ้ายกาย ขาวๆสูงๆนั่นบ่ แม่นๆ อ้ายกายหั้นล่ะ เป็นไดหล่อบ่ ก็หล่ออยู่ สูงขาว เท่ สมาร์ท ครบทุกอย่างอะ เพอร์เฟกต์ หล่อคักเธอ เป็นตาเนาะ เห็นแล้วสยิว นั่นนั่นนั่น เธออ่านกินเขาติ บ่ได้อ่างกิน แค่คิดซื่อๆ ถ้าได้ก็ดีเด้เนาะ ว่าบ่ล่ะ เฮ้ย เขาแนมเบิ่งเธออยู่ติ ตื่นจ้ะสาว ตื่นจ้ะเพื่อน ตื่นตื่น ตื่นจากฝันบัดเดี๋ยวนี้ โอ๊ยเธอ ให้ฝันกลางวันแน่ ดับฝันกันอีกแล้ว เฮ้ย แบบนี้ก็มี ไปไปไปกลับบ้าน ยายนำหาเธอแล้วนั่น ไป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  สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ เฮ้ย ไปแล้ว บ๊ายบาย